สวัสดีค่ะ สวัสดีวันปีใหม่ไทยนะคะ สวัสดีสงกรานต์ไทยนะคะ ก็บีก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆในวันปีใหม่ไทยเช่นนี้นะคะ แล้วก็ใครที่เดินทางก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะคะ ไปเจอปู่ย่าตายายครอบครัวก็ขอให้มีความสุขความสุขแล้วก็รดน้ำดำหัวผู้ใหญ่นะคะ แต่บีอยู่ฝั่งนี้ก็ ยังไม่ได้ไปไหน แต่ว่าวันเสาร์นี้ค่ะบีจะไปวัดไทยนะคะ วัดไทยไปกับเพื่อนนะคะ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะเป็นวัน เกิดแม่ย่า แล้ว เราก็จะไปทานอาหารกัน และเดี๋ยวบีจะลงวิดีโอให้ดู บีคิดว่าบีคงได้ทำนะ <laughs> คิดว่าคงได้ทำ แล้วก็ วันนี้มาเจอกันตอนเย็น มาทำอาหารเช่นเดิมค่ะ แป๊บหนึ่งอืม โอเค ถ้างั้นอ่ะ ก็ขอ ปรับวันนี้ข้างนอกตอนนี้แดดออกค่ะ คือแบบสว่างมากเลยดูจากผ้าม่านบ้านนี้ก็ได้คือสว่างมากเลย ตัวซันตาคลอสก็ยังอยู่ตรงนั้นอยู่อยู่อยู่ดีอะฮะบียังไม่ได้ไปเก็บเลย ตั้งแต่ ตั้งแต่คริสต์มาสแล้วอะ <laughs> บ้านใครเป็นแบบบ้านบีเปล่า วันนี้นะคะบีก็มีไอ้นี่มีปลาค่ะ วันนี้เราไม่อยากจะกินข้าวกันก็ซื้อปลาแซลมอนมา เป็นแบบที่มันอยู่ในถุง ภาษาฟินมันจะเรียกว่าว่ากูมิปุสสิอะค่ะ มันจะเป็นแบบแพ็คอยู่ในถุงสำเร็จมาแล้ว ก็คือไม่ได้ซื้อเป็นแบบ เป็นชิ้นๆในใน ในตลาดสดอะคือเขาแพ็คเป็นถุงมาแล้ว แต่มันก็สดเหมือนกันพูดถึงอะ แล้วก็ แล้วก็แล้วก็เดี๋ยวจะมีไอ้นี่ด้วย ต้นนิกาลา ต้นนิกาลาก็คือปลาทูน่านะคะ ปลาทูน่าหนึ่งชิ้น เห็นเพื่อนโพสต์ใน เฟซบุ๊ก แล้วก็แบบ เอ้ย คือน่าหนุกอะคือน่าหนุกมากที่เมืองไทย ก็เดี๋ยวก็คงจะได้พบความสนุกในเร็วๆนี้ เพราะว่าเดี๋ยวบีจะไปวัดไทยวันที่สิบห้า เพิ่งจะตกลงกับเพื่อนว่าใครจะเป็นคนขับ <laughs> อันนี้ฝั่งอร่อยอะต้องต้องคนละสองชิ้นสามชิ้นก็พอ ตรงฝั่งที่มันอร่อย บีบีอะไรนะ ก่อนก่อนที่จะเปิดคลิปเมื่อกี้บี มีไอ้นี่ด้วยอะมีอะไรจะมาเล่าให้ฟังคือคือ ในในอ่า ประสบการณ์ของตัวเองอะค่ะ ตอนที่บีรู้จักกับสามีใหม่ๆเนาะ ตอนที่เขาไปเที่ยวเมืองไทย เออ เพราะส่วนมากเขา เอ่อเราก็ต้องเป็นคนแนะนำใช่ไหมเออว่าจะไปเที่ยวไหนกินไหนนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย บีไม่รู้ว่าคนอื่นเป็นเปล่านะ แต่บีเป็นไง คือเรื่องมันมีอยู่ว่า เราก็อ่ะเราก็ไม่รู้หรอกว่า คือเมื่อก่อนอ่ะ เดี๋ยวขอเกริ่นก่อนเนาะ คือเมื่อก่อนอ่ะบีไม่ค่อยแบบ คือไม่ได้คิดหรอกว่าเออต้องมาอยู่ที่นี่ฝรั่งเขากินอะไรยังไงอย่างเงี้ย เพราะตอนนั้นคือมันไม่ได้สนใจเนาะว่า <laughs> ชีวิตฝรั่งจะเป็นยังไงเขากินเผ็ดได้ไหม อะไรอย่างเงี้ย คือไม่ได้สนใจเลย โอเค ก็หลังจากที่เรารู้จักกันแล้วเราก็พากันไปกินร้านอาหารร้านหนึ่ง เอ่อ บีอยู่แถวเสาวรีใช่ป่ะคะ แล้ว บีก็จะรู้จักในซอยรางน้ำอะที่เดียว หมายถึงว่าร้านอาหารที่มันอร่อยอะในซอยรางน้ำมันจะมีบ้านอาจารย์อยู่อะค่ะ ถ้าใครเคยไป มันจะมีร้านอาหารบ้านอาจารย์อยู่ บีก็ชอบมากเลยคือ ถ้าถ้าถ้ามีเพื่อนหรือมีอะไรคือแบบที่ไหนอร่อยเงี้ยบีก็จะแนะนำไปที่นี่ เพราะมันมีทุกอย่างคือครบ แล้วก็อาหารอร่อยมาก อ่า แล้วคราวนี้บีก็พาเขาไป พาเขาไปเสร็จปุ๊บ เนื่องด้วยฝรั่ง เออ พอพอพาเขาไปเสร็จปุ๊บแล้วบีก็สั่งคือนิสัยคนไทยเราอะค่ะ คือเราก็จะสั่งหลายๆอย่างใช่ไหมแล้วก็มาแชร์กันอะไรเงี้ย แต่ว่าฝรั่งอะคือเขาไม่รู้ว่าการแชร์คืออะไรไงคะ เมื่อก่อนอะเนาะ เออ แต่ตอนนี้เขาก็รู้แล้ว พูดถึงสามีบีนะ พูดถึงอะ <laughs> แล้วก็ อ่า พอเขาเขาไม่รู้ว่าจากว่าการแชร์คืออะไร อ่า แล้วบีก็สั่ง คือสั่งตาม ตาม ตามแบบที่ตัวเองเคยสั่งอะ พูดถึงอะ ก็สั่งสั่งไป สรุปว่าบีสั่งประมาณ สี่ถึงห้า อย่าง เราก็อยากจะให้เขาชิม นู่นนี่นั่น บีจำได้ว่าบีสั่งห่อหมก พวกทอดมันปลา พวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ห่อหมกทอดมันปลา แล้วก็ต้มยำกุ้ง แล้วก็มีอะไรอีกแบบปลาทอด มีอะไรอย่างเงี้ย จำได้ แล้วคราวนี้ สั่งมาประมาณ สี่ห้า อย่าง มันก็เต็มโต๊ะเลยเนาะ แล้วเรากินแค่สองคนน่ะ แล้วสามีบีก็มองหน้าแบบ แบบ คือเขาไม่เข้าใจค่ะ คือแบบเขาเขาก็มองหน้าแบบ เฮ้ย คือแบบกินกันสองคนแล้วทำไมสั่งอะไรเยอะแยะขนาดนี้อะไร คือเข้าใจว่าคือแบบ คือฝรั่งเขาไม่รู้ไง คือแบบเรา เรา เราคนไทยเราจะสั่งแบบเนี้ยกัน เออ แล้ว แล้วเพราะส่วนมากอะฝรั่งเขาจะสั่งแบบ อยากกินอะไรเขาก็สั่งแค่จานเดียวอะไรอย่างเงี้ย คือ เอ่อ คือ คือบีอะไอ้นี่มากเลยอะ แล้วบีชอบไปกิน อ่า ไอ้ร้านข้างทางอะที่มันเป็นปลาเผา เมื่อก่อนมันจะมีเวิร์เทจใช่ป่ะคะ หน้า หน้า หน้าเวิร์เทจมันจะมีปลาเผาใช่ไหม ปลาเผาเยอะๆ แล้วบีก็ชอบร้านนั้นมาก แล้วบีก็จะไปกับสามีร้านนั้นบ่อยมาก ร้านที่บีไปบ่อยก็จะมีเนี่ยค่ะร้าน อ่า ปลาเผา แต่ว่าตอนนี้มันยุบไปแล้วใช่ไหม เพราะว่าเขาทำใหม่หรืออะไรสักอย่าง คือเขาย้ายหนีไปแล้วอะ แล้วคราวนี้ เดี๋ยวแป๊บนึง โอเค ก็มาต่อ เอ่อ นะบีขอแกะให้มันเสียงดังอะแป๊บนึง อ๋อ นี่ไงเขาซื้อแบบเพราะคนขายบอกว่าเธอมันจะมีสองอย่างนะ สามีก็เลยเอามาสองอย่าง นะคะ เดี๋ยวบีต้องล้างก่อนนะนี้ ล้างนิดนึงเดี๋ยวมานะคะ โอเค หลังจากล้างเรียบร้อยแล้วก็บีบมะนาวนู่นนี่นั่นเสร็จเรียบร้อยก็มาหั่นเลย โอเคมาต่อ ก็คืออาหารอ่าอ่าร้านร้านที่บีชอบไปอ่ะ เมื่อก่อนมันจะเป็นข้างๆเวิร์เทจใช่ป่ะคะที่บีบอกไปมันจะเป็นร้านอ่าร้านข้างทางอะค่ะ ข้างทางมันก็จะมีพวกปลาเผาพวกอะไรอยู่ข้างหน้าเวิร์เทจเมื่อก่อนน่ะ แล้วคราวนี้อีกร้านหนึ่งก็คืออ่าร้านเจ๊ก้อยค่ะ ตรงราชเทวี เวลาบีกลับเมืองไทยทุกทีอ่ะเพื่อนก็จะถาม เฮ้ยไปมายังอ่ะร้านเจ๊ก้อย <laughs> ร้านเจ๊ก้อยตรงราชเทวีมันเป็นร้านที่แบบ เราจะรู้จักกันดีกับสามีบีก็คือ Thunder Place Thunder Place ไป Thunder Place ก็คือตอนนั้นนะคะคือเราเริ่มแบบรู้จักกันใหม่ๆใช่ไหมเขาก็บีก็ไม่รู้ว่าเขากินเผ็ดไม่ได้ไง คือไม่ได้สนใจเลยไง แล้วก็ก็พาไปเนี่ยค่ะฝนฝนมันตกวันนั้นนะฝนมันตกบีก็เลยไม่รู้จะพาเขาไปกินร้านไหนบีก็เลยเข้าร้านเจ๊ก้อยเลย เข้าร้านเจ๊ก้อย <laughs> แล้วก็ไปสั่งพวกส้มตำพวกอะไรอย่างเงี้ยที่มันเป็นพวกลาบน้ำตก พวกแบบปลาเผากุ้งเผาอะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละ วันนั้นมันเป็นวันฝนตกแล้วก็ตรงราชเทวีค่ะ มันจะเป็นแบบน้ำท่วมหมดเลยอะเราก็นั่งแท็กซี่ไป มันก็เลยเป็นที่มาของทำไมเราถึงเรียกตรงนั้นว่า Thunder Place <laughs> นะคะ นั่นแหละ แล้วก็ เอ่อน่ะสามีบีก็ไม่เข้าใจไง คือทำไมต้องสั่งอะไรเยอะแยะอะไรอย่างเงี้ย คือเขาไม่เข้าใจเพราะว่าและอีกอย่างหนึ่งเขาก็ไม่รู้ว่าอาหารบ้านเราคือมันไม่ได้แพงแบบที่นี่อะไรอย่างเงี้ย อืม แต่ตอนนี้ก็รู้ละอะไรบีก็เลยอยากจะแชร์ไงคือแบบมีมีมีฝรั่งบ้านไหนปะคะที่แบบว่าคือ คือเราสั่งอาหารอย่างเงี้ย คือเขาไม่เข้าใจไง เพราะว่า เพราะว่าคือธรรมเนียมบ้านเขาคือถ้าสั่งบางบางคนอะไปกิน กินกินไก่กินอะไรอย่างเงี้ย คือสั่งคนคนนึงอะคือไก่หนึ่งตัว แล้วก็อีกคนนึงก็หนึ่งตัวทั้งที่กินเหมือนกัน เพราะเขาไม่รู้ว่าการแชร์คืออะไร เขาก็จะสั่งกินของเขาเออตลกดี บางทีบีก็ดูแบบพวกพวกฝรั่งที่แบบเขาไปใหม่ๆที่เมืองไทยเนาะเขาก็จะสั่งอาหารแบบเดียวกัน คือแบบไก่เป็นตัวแล้วก็มานั่งปลาเป็นตัวอย่างเงี้ย ก็ก็กินคนละตัวไปเลยอะไรอย่างเงี้ย เนาะแล้วก็ เนาะแต่ตอนนี้เขาก็เข้าใจแล้วพูดถึงอะ แล้วก็คืออยากจะบอกน้องๆที่แบบว่าคือ สำหรับที่แบบกำลังจะเริ่มคบฝรั่งนะคะ บางคนเขาก็อาจจะไม่เข้าใจเพราะธรรมเนียมเขาไม่ได้เป็นแบบนั้นอะไรเงี้ยธรรมเนียมเขาก็คือแบบสั่งกินจานใครจานมันอะไรเงี้ย ถ้าแบบไปสั่งลงมาเยอะๆอย่างเงี้ยหนึ่งละเขาไม่เข้าใจเอ้ยทำไมต้องสั่งเยอะสองเขาก็ไม่เข้าใจคืออ่าคือถ้าเปรียบเทียบเป็นเงินเงินเงินอ่าทางนี้แล้วอ่ะมันก็จะถูกไงคือจานนึงคืออาหารบ้านเราเนาะคือมันถูกไงจานนึงแบบไม่กี่สิบบาทอะไรเงี้ย อ่า ปลากิโลนึงก็อาจจะเท่าไหร่แบบอย่างกุ้งเผาเงี้ยก็สองร้อยสามร้อยอะไรเงี้ยมันก็มันก็โอไงแต่พอมาอยู่ที่นี่มันคือมันไม่ได้ไง เออบางคนก็อาจจะไม่เข้าใจก็ก็ต้องบอกเขาว่าเออรวมทั้งหมดแล้วมันอาจจะเป็นอ่าทั้งหมดแล้วทั้งโต๊ะเนี่ยเรากินใบขนาดเนี้ยมันประมาณ หนึ่งพัน บาท หนึ่งพัน บาทก็ทุกวันนี้ก็อาจจะประมาณ ยี่สิบห้ายูโรอะไรประมาณนี้มันก็ถูกคือแบบกินได้ทั้งครอบครัวอะไรเงี้ยอาจจะ สองสามพัน ก็แล้วแต่เงี้ยแต่คือเรากินได้แบบเป็นกลุ่มใหญ่อะไรเงี้ยคือเออบีก็อยากจะเล่าให้ฟังบีจำบีจำได้ไงคือก็ก่อนกดวิดีโอเมื่อกี้ยังแบบเฮ้ยเดี๋ยวต้องอันนี้เดี๋ยวต้องเราพอไม่รู้ว่าคนอื่นจะแบบจะเป็นเหมือนของบีหรือเปล่าไงแต่ตอนนี้แบบเออ ชิวๆโอเคถ้างั้นอะ The Voice of Finland กำลังจะมาแล้วบีไปกินข้าวก่อนดีกว่าอันนี้ก็คือที่ทำเสร็จแล้ว นี่นะคะ จาน ของใครของมัน โอเค ไปแล้วถ้างั้นอะเดี๋ยว รอติดตามคลิปวิดีโอพรุ่งนี้แล้วเดี๋ยวค่อยมาอวยพรแม่ย่านะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะจัดเต็มๆเพราะวันเกิดแม่ย่าเพราะน้องบางคนนะพี่ๆถ่ายแม่ย่าให้ดูเยอะหน่อยคือแบบแต่บีก็คือบางทีก็ก็ไปบ้านเขาแหละแต่คือมันก็แค่ไปดื่มกาแฟมันไม่ได้มีอะไรที่ต้องแบบ ต้องให้เป็นวิดีโอแบบยาวๆอะไรเงี้ยถ้าบีแบบลงแค่ สองสาม นาทีอย่างเงี้ยเดี๋ยวก็เอ้ยทำไมลงน้อยจังอะไรเงี้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้จัดให้เต็มๆโอเคนะคะสุขสันต์วันสงกรานต์นะคะทุกคนบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ
Ultimate Essex send-off.
I'm going to miss everyone. I'm really sad to be leaving.
It's been a crazy label-fueled summer in Ilford. Some highs. One. Well done. And some lows.
Are we prepared? Are we ready? Are we set up?
But the passion for fashion looks as though it's here to stay.
Everybody has gone designer mad.
Armani, Juicy, Gucci.
The fascination with designer clothes for children is um, sometimes, sometimes goes beyond me as well.
How adorable.
I know, it's lovely.
There's always going to be need for designer clothing.
Huge.
Some people do sometimes go over the top a little bit.
You already spent like seventy-one thousand pounds. Yeah, she's so wrong. There are a lot of parents that spoil their kids, and, and I admit and I confess, I am one of them parents. That pile itself with Moncler coats.